พ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายเราถึงแล้วนะครับสวนสวนตาสวรรค์ นี่เรามาถึงแล้วสวนสวนตาสวรรค์ ป้าป้าเป็นไงมั่งข้างใน
นะ
ทำไงเป็นไงข้างใน
สวยดี
ดีดีเหรอ ดียังไงอะ อากาศดีมากใช่ไหมว้าจัดไป นี่ครับสวนตาสวรรค์ สดชื่นอ่ะ เย็ดเค
แวนทีม เจ๊สวัสดีครับ
น้อง ข้างในเป็นไงบ้าง ดีครับดียังไงสดชื่น ครับ ดูครับโอ้เย็ดเคคนขายเพียบเลย ขนาดเศรษฐกิจไม่ดีอะน่ะ ยายยายเป็นไงมั่ง
สบายดี
สบายดีเหรอความรู้สึกเป็นไงมั่งพอมาที่นี่แล้ว
ค่ะ เออ รู้สึกสดชื่นแล้วก็สบายมากค่ะ
สด ว้าขอบคุณครับผมที่รีวิว ดูครับพ่อแม่พี่น้อง ถนน อะไรๆก็สวรรค์หมดครับผม สวนตาสวรรค์ ไปเดี๋ยวจะพาไป ดูปลา ปลากัดตีนครับผม
ตรงนี้ได้นะครับรบกวนนั่งที่ปูเสือก่อนครับ
ปลากัดตีนครับผม ต้องถอดรองเท้านะครับถ้าไม่ถอดไม่ได้ ถ้าไม่ถอดก็เปียกครับผม ครับเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆ ดูครับคนเยอะชิบหายขนาดเศรษฐกิจไม่ค่อยดีอะ กระตุ้นเศรษฐกิจ <laughs> โอเค ดูอะ คนเต็มเลยอะ ไหนบอกเศรษฐกิจไม่ดี ดูคนอะเต็มเลยอะ ดูอะ เนี่ยดูรอบๆครับ ดูครับผม เนี่ยมาไม่หยุดไม่หย่อนเลยครับ ดู ดูคนมาไม่หยุดไม่หย่อน ครับคนต้องถอดรองเท้าครับผมไม่ถอดรองเท้าเดี๋ยวปลามันกินหมดรองเท้าครับ
ไม่ลืม
ป้าป้าป้าความรู้สึกเป็นไงมั่ง เสียวไหม
สนุกดี
เสียวตีนไหม
สนุกดี เสียว
อาจีอ่ะ ระวังขี้ออกนะ ถึงไส้เลยไหม เสียวถึงไส้เลยนะ สุดยอดอ่ะ เงินน่ะโทรศัพท์โจ้ตกอ่ะ คนมันรวยอ่ะทำไงได้อ่ะแกล้งให้ตกอ่ะ ไหนอ่ะไหน โอ้โอ้ ของเขาดีจริงอ่ะ ว้าจัดไป ดูครับรีวิวคนเหมือนหนอน ดูครับ ใครจะลงให้ปลากินต้องมีขี้เล็บด้วยนะครับผมไม่มีขี้เล็บปลาไม่กินอ่ะ มันไม่มีอาหารอ่ะ ดูครับ ดูอะเต็มเลยอะคนอะเหมือนหนอนอะ วันหยุดพอดีอะ ดู เอาปลาไปแล้วหมดแล้วขี้เล็บ
กินหมดแล้ว
<laughs> นัวใจตีนโอ้
มันไม่ มันไม่มากินแล้ว
ขี้เล็กมันล่อหมดแล้วนะไม่เหลือแล้วสุดยอดจริงๆ
เอาไปกินหมด
<laughs> ตรงนี้เพื่อมาให้ปลากินขี้เล็บครับผม <laughs> ใครไม่มีขี้เล็บมาไม่ได้อะ ดูครับให้ปลากินขี้เล็บครับเต็มอะ